ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้แม่ลำไยก็ได้นำ ของลงเพื่อนำไปส่ง
บัวบาน
บัวบานแล้วนะครับ นี่ครับ
มีอะไรบ้างโอ้
มีขนุนนะครับ นี่ อย่างรู้ๆเลยจะมีขนุนนะครับดูครับ
อันนี้กล่องไฟเนาะ
นี่ก็จะนำขี่รถซาเล้งไปให้บัวบานกับยายเจ๊กนะครับ กับตาตุ๋ยนะครับ
เดี๋ยวกำลังจะไปส่งค่ะ
กำลังจะเอาไปส่งนะครับ
ไปดูมีอะไรบ้าง โอ้
ก็ขอขอบคุณ FC นะครับ
ใช่ค่ะ คุณยายพลอยแก้วค่ะ
คุณยายพลอยแก้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
ที่ฝาก ของมาให้กับชาวช้างจ้า เดี๋ยวแม่ลำไยจะเอาไปส่งน้องบัวบานน้องพลอยทอง น้องเมษาค่ะ เดี๋ยวยกของก่อน ของยังไม่เห็นเลย
ให้ชาวช้างทุกคนนะครับ
ยังไม่ทันเจอเลย
ดูครับก็มีของมากมายนะครับ
ของเต็มเลยค่ะ
ของมากมายหลายอย่างมากนะครับ อันนี้ก็จะนำไป ส่ง ถึงที่เลยนะครับ นี่
เดี๋ยว ลงก่อนตอนนี้
ดูครับ
โอ้
อันนี้ลั
อันนี้ลังขนุน
งขนุนนะครับ ถือว่า
ลังขนุนของน้อง
ดูครับนี่ถือว่าลังจะเป็นแบบนี้ครับมันถูกน้ำนะครับ แต่ข้างในไม่เป็นไรนะครับดู
จ้ามาฮอดบ้าน บัวบานแล้วจ้า เดี๋ยวให้พ่อใหญ่บึก เอาลงก่อนตอนนี้ คุณพ่อใหญ่บึกกำลังมา จ้า พ่อใหญ่บอยไปหับของ FC เขาส่งของมาให้คุณยายพลอยแก้ว ส่งของมาให้ปิกอัพหนึ่งเลย ส่งมาให้บัวบานเต็มเลย
นี่นะ
แมน อันนั้นของพลอยทอง เดี๋ยวเสียไปส่งพลอยทอง อันนี้ของบัวบาน แมนหมดเลยยกเลย นี่ แมน
แต่แม่แน่นอน
แมน บัวบาน
บัวบาน
ยกลงเลย กำลังสิยกของลง แม่ตาหมึกกำลังสิอัน เอาให้น้องบัวบานได้กินกับอันชื่นใจ กับเจไพบุญกับเอมมี่
เดี๋ยวกินจังเลยมีหนัง
แซ่บ
เนาะ
หวาน
เอ๊ะ เอ๊ะ
ตัวนี้บ่แม่นเมษา โอ้ คือโอ้ดังเถอะ
นะครับ
หนักโอ้
เอาไปเลยลาดกินแน่
เอาไปให้เลือดลักกินน้ำแน่นั่น
รอเอาไป ส่งไปส่งมาก็เอาไปได้ตัว ไปเลยเอาไปให้มันกินน้ำแน่
เอาไปกินเลยเอาไปให้กินเลย
เอากันกันกินเลย
แต่ว่าน่าทุกปุ๋ยโบแมนเด้ นี่สองถังโอ้สองลัง ตัวนี้หวานกรอบ แม่นแต่ตัวนี้กับตัวพี่กับตัวพี่
ตัวนี้
แมน
ปานโกบติ
แมนสุกเร็วพาเลยพาให้เอมมี่กินน้ำพาให้ชื่นใจกินน้ำกับ
นี่
บัวบาน เอ้าเป็นหยังคือบ่มีหญ้า หญ้าหมดโอ้ยคุณตาหมึกบอกว่าอันหญ้าหมดหญ้าสร้างหมด บ่มีหญ้ากิน บอกมีเยสี
ทำให้เรือลากกินแน่น่ะ
เอาไว้นี่นะครับผม อย่าชี้ว่ามาแบบนี้นั่นนะ
เยสีบ่มักบอกมี เดี๋ยวสิเอาของไปให้คุณยายเจกต่อเป็นปลาหมึก
โอ้
ยามมื้อแลงพ่อใหญ่หมึกไปกินปลาหมึกอยู่บ้านเด้อ
มึกกินมึกเลยวัน
แม่นมื้อนี้หมึกกินหมึกมื้อนี้พ่อใหญ่หมึกกินหมึกมื้อนี้ โอ้ของพลอยทองกตีลังกาเลยว่าที่นี่
ของใครอ่ะ
ฮะ อันนั้นของน้องเมษา ของน้องพลอยทอง เอาของมาส่ง
ฮะ
ยายไปไหน
ยายไปควาย
โอ้ยายไปเลี้ยงควาย โอ้ทำไมไปเลี้ยงที่ไหนนี่
ฮะ
ไปเลี้ยงอยู่ไหน
นี่แถวหนองบัวนี่แหละ
บอกไปเลี้ยงกับใคร
ไปเรียกกับชาวบ้านหนองบัวเขาเนี่ยแหละ
บอกคุณยายคือขยันแท้มานี่
โอ้ย
เอานี่
อะไรนี่
กับข้าว
เอ้า ของแม่พลอย
กับข้าวยางอร่อยเลยของแม่ยายพลอยของคุณ
ของแม่พลอยป่ะนี่
จ้า
ป้าสาธุสาธุขอแม่พลอยอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าเฒ่าอย่าแก่เด้อมีพละนามัยแข็งแรง หูแจ้งตาใสหูทิพตาทิพตลอดไปเด้อแม่พลอยเด้อสาธุอันนี้คืออะไร
ปลาหมึก
ปลาหมึกโอ
โตบัก้ไงเลยปลาหมึก
ไม่หาปลาหมึกที่ไหนได้ไม่ไงพลอยเลี้ยงเป็นไงพลอยเลี้ยงปลาหมึกด้วยนี่
ไปคุณ ยายพลอยเลี้ยงปลาหมึกคุณยายพลอย้
โอ ไม่ใช่พลอยเลี้ยงปลาหมึกด้วยเนาะ
แมนเลี้ยงปลาหมึกสะสะบักไงเลย
โอ้เก่งมากเลยแหม
อัน ไปเลือกสะวันใดก็ได้สะปลาหมึกกันเต็มเลย
ทำไมแก ให้อาหารอะไรมันวะปลาหมึกให้อาหารปลาหมึก
โอ้อาหารพิเศษปลาหมึกใหญ่เร็ว
นี่
แมน
โอ้คุณแม่พลอย
มื้อนี้พ่อใหญ่กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ฉลาดจริงๆก็ วันนี้ก็ ไปได้ปลาช่อนโง่หรือปลาหมอยายไปเลี้ยงควายยายไปจับปลาหมอน้อยๆตัวเท่ากันนี่นะมา
บ่ สิเฮ็ดหยังกิน
ก็เอามาก็มาค้างไว้ก่อน
บ่
ค้างไว้ให้มันออก ที่ไข่มันก่อนมันอาจโคลนไม่ใช่โคลนนะคือไข่มันตกออกแล้วก็ค่อยกินมันนะวันหลังละ วันนี้ได้ของแม่พลอยมาแล้วก็จะ
อ๋อ
กินของแม่พลอยนี่ละ เป็นอาหารกินพิเศษนะ
อาหารหลัก กินได้จักมื้อนี่ กินได้จักมื้อ
โอ้โหมันห่อหนึ่งมันต้องกินอย่างน้อยๆสามเวลา ตัวนี้4 เวลา
ตัวมีแต่โตบักใหญ่ได้เป็นหนวดหนวดบักใหญ่เลย
17 นี่
หนวดปลาหมึก
สงสัยจะกินหลายเวลาเพราะว่ากินครั้งหนึ่งไม่เกินคนละ2 ตัว
โอ้
ตัวสอง
จังได๋กินน้อยแท้กินได้หลาย
ก็กินตามภาษาคนแก่นั่นละ
กินให้อิ่มเลยกินให้อิ่ม
ตามภาษาคนแก่ จะกินมากก็ยังไงกลัวธาตุของเรา จะทำงานไม่ค่อยดี
บ่
เดี๋ยวก็เป็นอืดเดี๋ยวก็เป็นอาดเดี๋ยวก็เป็นโน้นเป็นนี่ ก็เลยกินให้พอดีพอดีพออยู่ได้
อ๋อ
กินได้ก็คงไม่อ้วนไม่พีไม่โตไปไหนหรอกคงจะอยู่แค่นี้นะ
แม่นบ่เอ้า
ก็เลยกินพออยู่ได้
อันนี้เฮ็ดหยังนี่พ่อใหญ่
อันนี้ก็เฮ็ดกระตังไว้ให้ยายนั่งผิงไฟ
อู้ กระตังคือรุ่นพิเศษแท้นี่
เขาเฮ็ดให้สมกับคน
โอ้
พอมีคนโต
กระตังแม่โอ้กระตังบักใหญ่เลย
คนใหญ่คนโตมาบางทีเขามาเยี่ยมเยียนเราคนแฟนคลับบางทีคนอ้วนคนใหญ่คนโต คนน้ำหนักเยอะๆแล้วก็ลองทำลองรับไปรับคนน้ำหนักเยอะๆ
โอ้
คน100 กิโล
บ่
คน100 กิโลก็ต้องนั่งแบบนี้แต่คน30-40 กิโลก็นั่งแบบนี้ ทำให้คนเล็กคนใหญ่คนมันใหญ่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
คนก็ใหญ่มาก
เฮ็ด คือเฮ็ดอย่างสวยแท้
ก็จะให้เขานั่งเวลาเขามาคน นั่งผิงไฟ
บ่ อาบแดด
อาบแดดบ้างผิงไฟเนี่ยยังไม่ถึงฤดูร้อนฤดูหนาว ถ้าหนาวจริงๆมันหนาวกว่านี้อันนี้ไม่หนาวพอดีพอดี
นี่ บ่
หนาวก็ไม่มากร้อนก็ไม่มาก พอทนพออยู่ได้
อ๋อ
ถ้าร้อนจริงๆถ้าหนาวจริงๆเนยออกจากกองไฟไม่ได้หรอก
บ่
กองไฟกลางวัน อาบน้ำก็ไม่อาบ
ยายไปเลี้ยงอยู่ไส
ยายก็อยู่แถวนี้แหล้วนี่แถวนี้แถว นี่แหละแถวทิศแถวจะขึ้นมาบ้านเนี่ยแล้วเนี่ยใกล้ๆ
ไปเลี้ยงสองคน
ไปคนเดียว
อู้
ไปคนเดียวแต่ว่าก็มี ตอนกลางวันก็มีเพื่อนเขา2-3 คน
บ่ คุณยายจังไดมันเทมันไปเลี้ยงควายโอ้ไปเลี้ยงผู้เดียวอีก
ไม่ใช่ขยัน คือไม่มีคนดูแล
นู่นบ่แม่นตินู่น
ฮะ
แนมเห็นไกลๆพูนนู่น
ไหนไม่ใช่หรอก
พูนอยู่ไกลๆหมอปลาโสภาไปพัทยา ไปบ่ทันได้มา
อันนี้มาเราก็ต้องดูแล
บ่
ควายจะปล่อยทิ้งไม่ได้มันจะหาย เลยต้องดูแล
อ๋อ ปล่อยเลยปล่อยไป ปล่อยไปกินทางอื่น
ตื่นเช้าขึ้นมาก็เอาไปล่ามไปแถวนี่แหละล่ามให้มันกินพอสายยายก็ปลดเชือกให้มันเดินไปหากินก็เดินตามมันไปเรื่อยๆเดินตามพอมันร้อนแดดมากมันก็ลงมานอนที่น้ำบ่อสระใหญ่
บ่ อ๋อ
เป็นชั่วโมง นี่ยายก็ไล่มันขึ้นอีกมันก็ไปหากินหญ้าอีก
จ้ะ
พอมันร้อนอีกมันก็มานอนอีก
บ่
ยายก็นั่งร่ม
อ๋อ
พรรษาเย็น เจี๊ยบ มีความสุข
มื้อนี้สิไปเบิ่งคุณยายก่อนมื้อนี้คุณยายไปเลี้ยงควายกำลังมา ไหนควายเนาะ คุณยายจังไดมันแท้ไปเลี้ยงควายผู้เดียวนี่ เบิ่งจ้ะโอ้ คุณยายมาแล้ว
เดินอยู่ที่บ้านเคยแต่งวัดเคยเป็นยาย
คุณยายเลี้ยงควายมาแล้วจูงควายมาพร้อม มาหอดอยากกินน้ำแล้วคุณยายนี่ หิวน้ำติคุณยาย หิวน้ำบ่
ไม่ว่าให้เราเปิดน้ำช่วยกินนะ
ไปโทรมาแล้วเนี่ย ไอ้เสียงดังหัวคือว่าเสียงยาย
ว่าเสียงพายเสียงดังเถตาบอกว่า
เดินอยู่บ้านช่วยแต่งอยู่วัดสงสัยยายจริงๆเสียง
เอ้า
ช่วยไปตั้งแต่กินยากินน้ำ
ใส่ อีกไปทางไหนหมดอีกตัวหนึ่ง
ข้างหลัง
บ่ ไปเลี้ยงควายผู้เดียวนะมื้อนี้ยาย
เออ
เมื่อยบ่
นี่ไง
เฮ้เมื่อย
เมื่อแต่อยากได้อีกสองตัว
ก็ เมื่อยแต่อยากได้อีกบ่มื้อนี้
อยากได้อีกสองตัว
โอ้ยแหลกน้ำข้วยมาท่านดอก
เป็นหยังนะ
ที่จะผูกไว้
เป็นหยังคือเล่นบ่ทัน ฮะ
<laughs> ผูกไว้เอา
บ่ โอ้ไปเลี้ยงควายนี่ไปผูกไว้ตินี่
เออ
โอ้ไปผูกไว้แล้วนั่งเลี้ยงควาย
มันไปบ่ได้เด้คนเฒ่าเนาะ
โอ้ไปบ่ได้ต้องนั่งเบิ่งเขาบอกว่าไปเลี้ยงต้องผูกไว้ แม่นดีแล้วล่ะ
กล้วยอยู่น้ำขนาดเลย
แม่นควายหิวน้ำควายอยากกินน้ำแล้วมื้อนี้คุณยายพ่อแก้วส่งอันปลาหมึกมาให้คุณยายมื้อนี้
จักขนมจักยังก็ยัง เปิดเบิ่งมา
ปลาหมึก จ้า
ที่ไหนเนี่ย
ปลาหมึกโตบักใหญ่เลยปลาหมึก แต่ว่าขนมบ่มีได้แล้วคุณยายมื้อนี้
บ่
จ้า มีแต่บักหมี่บัวบาน <laughs> กับชื่นใจกับอัน <laughs> ไพบูลย์กับแม่มี่
ว่าโอ้ยแบบนี้นั่น ว่าผูกพัน จงเนาะ
บ่อันนี้เคอรี่ไอ้อันนั้น มีคนมาบ้านนะยายพลอยแก้วก็เลยส่งมาให้ฉันไปหับยวน
โอ้นั่นโอ้พวกนั้นน่ะ
ให้ฉันไปหับอยู่สตึกมื้อนี้
ไปครับจะจึกดินี่
จ้า ไปหับปิกอัพหนึ่งมามื้อนึงนี่
ตา คักเนาะ
ฝากมาให้บัวบาน10 กว่าลังนี่ล่ะ
ก็คือเหมือนลูกไส้แล้วคักดีๆเนาะ
จ้าคิดฮอดลูกชายบัวบาน ให้บัวบานได้กินอย่างแซ่บ
หิวน้ำ
โอ้ย เป็นหยังคือสิเมื่อยแท้คุณยายคือมือเท่าแอวคือแท้นั่น โอ
ยาผลก้ล้วยเอาจ้ะ
ย่างนำก้นควายบ่ทัน โอ้ ย่างบ่ทันมาฮอดบ้านเมื่อยแล้วหอบหืดๆแล้วบัดทีนี้ โอ้ย สงสัยยายเมื่อยแล้วนี่
หิวน้ำแล้วน้ำอยู่กับน้ำแค่นอนน้ำแค่บอกกินน้ำ พวกเองเกินไปหรอวะ
คุณตากับคุณยายเลี้ยงควายแล้ว
นะ อย่าอยู่กับน้ำแค่ไม่กิน้น้ำมันกินน้ำกินบ้านอยู่กับกู
เบิ่งโอ ยชีวิตของผู้แก่ <laughs> เฒ่าแก่เลี้ยงควาย